สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงครับ พบกันอีกแวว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  พบกันในตอน บ่ายของวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2568 อย่างที่บอกว่างานส่วนตัวจะหยุดไม่ได้ เมื่อมีของออกมาก็ต้องรีบไปเก็บ เช้าก็ไปเก็บมาได้มา ประมาณ 20 กว่ากิโล กำลังแปรรูปเพื่อจะส่ง ตลาดในวันพรุ่งนี้ มีคำสั่งซื้อเข้ามา 5 กิโล ปอกไปได้แล้ว 3 กิโลยังเหลืออีก 2 กิโลครับ คืองานส่วนตัว จะหยุดไม่ได้เมื่อมีของออกมา ต้องรีบไปเก็บ เก็บมาแล้วต้องรีบแปรรูปเพื่อของความสดใหม่ นะครับ อย่างที่บอกว่ามะรุมนี่ครับเป็นพืชมหัศจรรย์ คือจะออกตลอดทั้งปีไม่ออกเป็นครั้งเป็นคราว ทยอยออกมาเรื่อยๆ ให้เราได้มีเก็บกิน เก็บมาแปรรูปขายได้ตลอดปี ตีตลอดไปได้ตังค์ใช้ เรื่อยๆจะมาดีไหมล่ะครับ <laughs> งานที่คนไม่ค่อยทำนะครับ ก็แปลก บางท่านก็ ปลูกมะรุมไว้ปล่อยให้มันแก่แห้งเต็มต้น น่าเสียดายนะครับ ผมก็เคยรณรงค์ บอกไปว่ามะรุมนี่ขายได้ ขายดีด้วย เพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำไปส่ง ครับ อย่างที่เคยบอกว่าทุกตลาดเราไปถามดูได้เลยนะครับ ไปถามแม่ค้าผักได้เลยว่ามีมะรุมขายไหม ไม่ค่อยมี แล้วลองถามย้ำว่าแล้วมีคนมาถามซื้อมะรุมไหม แม่ค้าจะบอกเหมือนกันว่าก็มีมาเรื่อยๆ แต่ไม่มีคนทำมาส่ง นี่คือ โอกาสทองของคนที่มีมะรุม เมื่อท่านไปถามแม่ค้าแม่ค้าบอกว่า มีคนมาถามซื้อแต่ไม่มีคนทำมาส่ง ถ้าท่านมีมะรุมนี่งานเนี่ย เก็บเป็นฝักแบบผมนี่ไป แล้วก็แปรรูปแบบนี้ไป เสนอแม่ค้าผักแม่ค้าขายแกง ตกลงกันว่าจะให้กิโลละเท่าไหร่นะครับ ดูตามคุณภาพ แม่ค้าเขาจะให้ราคา คุยกันได้นะครับ ทุกตลาดนะครับแม่ค้าผักไปถามดูได้เลย จะไม่มีมะรุมขายมีก็เป็นพวกฝักแบบนี้ ซึ่งก็ขายยากคนไม่ค่อยนิยม แต่แบบแปรรูปแล้วแบบนี้ ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับ ลองทำมาดูนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ยากนะครับ วิธีหาเงินใช้ง่ายๆเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวแปรรูปต่อยังขาดอีก2 กิโลนะครับเพื่อนๆครับ